สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังฮ่องกงภาคต่อที่ต้องบอกว่ากวนมากๆเรื่องหนึ่งเลย แหกกฎโหดมหาประลัย 2 หรือ Running Out Time 2 ปี 2001 ค่ะ
ครับผม เรื่องนี้หลายคนชอบมากกว่าภาคแรกด้วยซ้ำนะ
ใช่เลยค่ะ เพราะสไตล์มันต่างกันชัดเจน วันนี้เรามีข้อมูลเด็ด ๆ ทั้งฉากสำคัญ โครงเรื่อง แล้วก็กลยุทธ์ที่แบบโหซับซ้อนน่าสนใจมาก ภารกิจเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดความฉลาด ความแพรวๆที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันมากๆ โดยเฉพาะลีลาแบบนักมายากลกับฉากวัดกึ่งเงินเนี่ยแหละค่ะ
เปิดเรื่องมาก็จำได้เลยฉากนั้น ฉากโยนเหรียญบนดาดฟ้าตึกสูง
โหยใช่ใช่ใช่เสี่ยงมากแต่ก็กวนประสาทสุดๆเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นการประกาศเปิดเกมอย่างเป็นทางการเลยนะ ไม่ใช่แค่เสี่ยงโชค แต่มันคือการบอกสารวัตรโฮว่าเกมนี้ฉันคุมนะ กติกาอาจจะไม่เหมือนเดิม
อ๋อ
คือโจรเนี่ยเขาแสดงให้เห็นเลยว่ากล้าทำเรื่องบ้าๆที่คาดไม่ถึงได้ตลอดเวลา มันเลยสร้างความกดดันให้ตำรวจรู้ว่า เออกำลังเจอกับคนที่ไม่ธรรมดา ต้องเล่นตามเกมเขาไปก่อน
และโทนเรื่องภาคนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ คือเปลี่ยนไปจากภาคแรกเยอะเลย
อืม อืม
ภาคแรกจะ dark dark หน่อย มีดราม่า แต่ภาค2นี่มาแนวขี้เล่นเลย เป็นหนัง caper ที่มีอารมณ์ขัน แล้วก็ใส่ความเป็นมายากลเข้ามาด้วย
ถูกต้องครับ มีความเป็นหนังปล้นที่มีลูกเล่นแพรวๆมากขึ้นเยอะ
ซึ่งเห็นชัดตั้งแต่ฉากแข่งจักรยานไล่ล่ากันเลยนะคะ อันนั้นก็แบบว่าฮาผสมมัน
ใช่ใช่ ฉากแข่งจักรยานนี้ถ้ามองในเชิงกลยุทธ์นะ มันคือการลองเชิง
ลองเชิง ยังไงคะ
คือดูปฏิกิริยาของสารวัตรโฮว่าจะตอบสนองยังไงกับความปั่นป่วนแบบนี้ เหมือนอย่างดูคู่ต่อสู้ไปในตัว แล้วก็เป็นการคุมจังหวะเกมด้วย บีบให้สารวัตรโฮต้องหัวหมุน วิ่งตามเกมที่เขาวางไว้
โห จริงด้วย ตอนดูนี่ทึ่งมาก ไม่คิดว่าจะปั่นจักรยานไล่กันกลางเมืองแบบนั้น แล้วความกวนมันก็ไปสุดตรงที่กำลังไล่กันอยู่ดีๆ โจรดันจอดแวะกินข้าวข้างทาง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ฉากนั้น
แล้วยังโทรไปจองตั๋วให้ตำรวจอีก คือมันแบบเหนือชั้นไปไหนคะเนี่ย
ฉากนั้นมันน่าสนใจตรงที่ว่า มันเป็นการทำลายจังหวะตำรวจแบบสิ้นเชิงเลยครับ
ค่ะ
จากที่กำลังไล่ล่าตึงเครียดกลายเป็นแบบเชิญกินข้าวซะงั้นทำเอาสารวัตรโฮชะงักไปเลย มันเหมือนการจัดฉากสภาพแวดล้อมขึ้นมาใหม่ชั่วคราวทำให้ตำรวจหลุดจากโหมดไล่ล่า คนคุมเกมก็ได้เปรียบทางจิตวิทยาไปเต็ม
นอกจากความกวนแล้ว โจรภาคนี้ยังมีความเป็นนักมายากลสูงมากเลยนะคะ
ๆใช่ครับ ชัดเจนมาก
มีทั้งควัน ทั้งกระจกเงา ลูกเล่นหลอกตาเยอะแยะไปหมด ซึ่งมันก็เกี่ยวกับแผนใหญ่ที่จะปั่นหัวบริษัทประกัน เรียกค่าไถ่วัตถุโบราณ ดูแล้วเหมือนดูโชว์มายากลผสมหนังปล้นเลยค่ะ เพลินมาก
ใช่ครับ นั่นคือหัวใจของแผนเขาเลย คือใช้หลักการเบี่ยงเบนความสนใจหรือ misdirection ที่นักมายากลใช้กัน
อ๋อ misdirection
เหมือนเวลาเราดูมายากล เขาจะทำให้เรามองมือขวา ทั้งที่เคล็ดลับจริง ๆ อาจจะอยู่มือซ้ายหรือจุดอื่น โจรในเรื่องก็เหมือนกัน คือสร้างเรื่องหนึ่งบังหน้า หลอกให้ตำรวจหรือคนดูอย่างเราๆเนี่ย พุ่งความสนใจไปผิดจุด
ให้แผนจริงมันเดินไปได้
ถูกต้องครับ บวกกับการเลือกใช้สถานที่ที่มันเอื้อต่อการสร้างกลลวงด้วยนะ มันก็ยิ่งเนียน
ทั้งหมดนี้มันก็ทำให้เคมีระหว่างสารวัตรโฮกับตัวโจรมันน่าสนใจมากเลยนะคะ คือไม่ใช่ศัตรูคู่อาฆาตแต่เป็นคู่ปรับที่ชิงไหวชิงพริบกัน
ใช่ครับ เป็นคู่กัดคู่ปรับที่แบบ เยียยวนกันตลอดแต่ก็รู้ฝีมือกัน
ดูแล้วสนุกตรงนี้แหละค่ะ
ครับ มันคือเกมทางปัญญาจริง ๆ การวางแผนซ้อนแผน โจมตีไปที่ระบบอย่างบริษัทประกัน ไม่ใช่แค่ตัวคน แล้วก็มีการสร้างทางเลือกที่บีบบังคับ คือตำรวจจะเดินไปทางไหนก็เหมือนจะเข้าทางโจรอยู่ดี ซึ่งทั้งหมดนี้ก็อาศัยการควบคุมสถานการณ์ ผ่านสถานที่ ผ่านจังหวะเวลาที่ตัวเองได้เปรียบ
ถ้าให้สรุปสั้นๆ จุดเด่นของแหกกฎโหดมหาประลัย2ก็คงเป็นโทนที่สนุก ขี้เล่นขึ้นเยอะเลย
อืม
กลยุทธ์แบบนักมายากลที่ฉลาดมีสไตล์ ฉากจำเด็ดๆ อย่างโยนเหรียญปั่นจักรยาน แวะกินข้าว
ใช่ใช่ฉากพวกนี้คนจำได้แม่นเลย
แล้วก็การปะทะคารมชิงไหวพริบของคู่ปรับที่ดูเพลินจริง ๆ ค่ะ
โดยรวมคือความสนุกมันมาจากการผสมผสานกันลงตัวครับ ระหว่างเกมวางแผนที่ซับซ้อน กับการเล่นกับเรื่องการรับรู้ของคน การคุมจังหวะเวลา แล้วก็ใช้จิตวิทยาปั่นหัวคู่ต่อสู้ได้แบบมีชั้นเชิงมาก
ค่ะทำให้เราทั้งลุ้น ทั้งขำ ทั้งทึ่งเลย
ครับ ก่อนจะจบกันไป มีเรื่องน่าคิดนิดนึงครับ
ค่ะ
ไอ้หลักการเบี่ยงเบนความสนใจหรือ misdirection กับการจัดฉากสภาพแวดล้อมชี้นำหรือ choice architecture ที่เราเห็นในหนังเนี่ย ในชีวิตจริง มันอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจของเราอยู่ทุกวันก็ได้นะ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว
อ๋อ
มันมีกลไกแบบไหนซ่อนอยู่บ้าง ในการตลาด การเมือง หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันของเรา ลองเก็บไปสังเกตหรือขบคิดกันดูเล่นๆนะครับ น่าสนใจดี